คลิปนี้จะเป็นคลิปตอบคำถามนะคะ มีน้องๆถามมาบอกว่าตอนนี้ค่ะ ผมน่ะเป็น3ท่อนเลย ทั้งสว่างทั้ง สี มืดหรือว่าสี เข้มนะคะทำยังไงดีศน.ต๋องขอบอกวิธีที่1นะคะ วิธีที่1นั่นก็คือการที่เราอะค่ะใช้การฟอกโดยการใช้แผ่นฟอยล์รอง แต่ว่าเราจะต้องทำผงฟอกนะคะที่ผสมกับไฮโดรเจน 6% 3% 9% นะคะเอาไว้ แล้วเวลาการย้อมนะให้เราใช้แผ่นนะคะ ใช้แผ่นรองแบบนี้ แล้วเราก็ ลงครีมฟอกนะคะ ในแต่ละจุด บริเวณที่ เป็นผมอ่อนแอน่ะเราก็ใส่ไฮโดรเจนที่ 3% แต่ถ้าบริเวณไหนที่เป็นผมที่มีความแข็งแรงแล้วก็สีเข้มนะคะ เราก็ใส่ไฮโดรเจนที่ 9% แต่บริเวณที่เป็นผมอ่อนตรงนี้ค่ะ เราก็ใส่ไฮโดรเจนที่ 6% แบบนี้เป็นต้น แต่ว่าการเคลียร์โดยการใช้ผงฟอกนะคะ จะต้องทำสีหม่นนะคะตบทับอีกทีนึง ส่วนวิธีที่2นั่นก็คือการย้อมทับ วิธีการย้อมทับเนี่ยจะง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเราใช้ A 38 3ส่วน แล้วก็ใช้ A 43 1ส่วนค่ะ หมายความว่าถ้าเราใช้ A 38 3กล่อง เราก็ใช้ A 43 1กล่อง แบบนี้เป็นต้นนะคะ วิธีการก็คือเราจะเอาเนื้อสีผสมกัน แต่บริเวณไหนที่เป็น ผมสีสว่าง เราก็ใส่ไฮโดรเจนที่ 6 บริเวณไหนที่เป็นสีเข้ม เราก็ใส่ไฮโดรเจนที่ 9 แต่บริเวณไหนที่เป็นผมอ่อนนะคะ เราก็ใส่ไฮโดรเจนที่ 6% แบบนี้เป็นต้น ย้อมแล้วก็ หวีรวมกันนะคะหวีรวมกันแล้วก็เคลียร์ ก่อนเอาไปล้าง เราก็นวดคลึงให้สีกระจายสม่ำเสมอ เพราะว่าอะไร เพราะว่า A38 นะคะเขาจะไปช่วย ดึงสีให้สม่ำเสมอ แล้วก็ลดแดงได้ด้วย ส่วน A43 เขาก็จะไปเติมเต็มตรงไหนที่มันแหว่งแหว่งนะคะ มันก็จะได้สีที่ สม่ำเสมอกันยิ่งขึ้น ลองเลือกใช้ดูนะคะ ว่าจะใช้วิธีการฟอกแล้วก็ทำสีหม่นตบทับ หรือว่าใช้ การฟอกแล้วก็ทำสี หม่น ปรับสภาพให้สีสม่ำเสมอ ต้องเก็บงานนะคะทุกคนเก็บงานรอบ2ด้วยนะ ถ้าเป็นการฟอกสำหรับวันนี้ศน.ต๋องไปก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ